สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับผมเซฟ Mirage ครับ วันนี้ครับเรามีรถ Honda Accord G7 นะครับผมเข้ามาอัปเกรดเป็นจอตรงรุ่นระบบ Android นะครับ จอจะตรงรุ่นแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวตามไปชมกันได้เลยครับ
โอเคครับผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในรถ Honda Accord G7 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับจอตรงรุ่นตัวนี้นะครับตรงรุ่นยังไงนะครับผมรถรุ่นครับเมื่อก่อนครับสวิตช์ control Air เนี่ยจะอยู่ตรงวิทยุเดิมตรงนี้นะครับทำให้ไม่สามารถ เปลี่ยนเป็นจอหรือเปลี่ยนวิทยุตัวใหม่ได้นะครับเพราะว่าจะไม่มีปุ่ม Control Air นะครับผมแต่สำหรับร้านเรานะครับตอนนี้เรามีหน้ากากที่เป็นตรงรุ่นแบบนี้แล้วนะครับมาพร้อมกับสวิตช์ control Air ทั้งหมดเลยนะครับผม ก็จะทำให้เราเนี่ยใส่เป็นจอตรงรุ่นระบบ Android แบบนี้ได้นะครับ นี่ครับฟังก์ชันของตัวจอนะครับก็ใช้งาน YouTube นะครับ Google Map ดู Netflix นะครับหรือโหลดแอปต่างๆเนี่ยผ่าน Play Store ตรงนี้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราลองไปชมอย่าง YouTube กันครับ นี่ครับจอลื่นเร็วแรงสุดๆนะครับตัวนี้ RAM 8 ROM 256 นะครับ ภาพคมชัดสุดๆครับผม control ที่พวงมาลัยนะครับใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ
มองมาที่ฉันสักหน่อยได้ไหม ปล่อยให้ฉันได้เช็ดน้ำตาให้เธอ และปล่อยให้ใจของเธอได้ลืมตา
ถ้าเราเพิ่มลดแอร์นะครับ ก็จะมีฟังก์ชันแอร์โชว์ขึ้นมาที่หน้าจอตรงนี้ด้วยนะครับ อุณหภูมิก็ยังปรับได้เหมือนเดิมนะครับผม
ทำร้าย
ปรับโหมดแอร์นะครับ
ขอให้ฉันได้ลองมัน
นี่ครับ
ไหม
อันนี้ปรับได้เหมือนเดิมทั้งหมดเลยนะครับ
ฉันเข้าใจว่าฉันยังอยากให้เธอ มันคงไม่ไป
ฟังก์ชัน Google Map นะครับผม นะครับท่องเที่ยวทั่วไทยไม่มีหลงครับ ไป Mirage Audio สั่งงานด้วยเสียงแบบนี้ก็ได้นะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือไปตามถนนหมายเลข 3344 แล้วกลับรถ
แล้วรถคันนี้นะครับก็ใส่เป็นกล้องมองถอยหลังไปด้วยนะครับผมเข้าเกียร์ถอยครับภาพตัดเป็นกล้องด้านหลังแบบนี้นะครับ คมชัดสุดๆครับผม คืนเกียร์นะครับก็กลับมาใช้หน้าระบบ Android ได้เหมือนเดิมนะครับ ติดตั้งสวยๆเนียนๆนะครับแอร์เนี่ย control ได้เหมือนเดิมและยังไม่พอโชว์บนหน้าจอได้ด้วยนะครับ ล้ำสุดๆครับผมจอตัวนี้ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจงานติดตั้งดีๆแบบนี้นะครับผมติดต่อมาที่ Mirage Audio ได้ทุกสาขาครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชมครับพบกันในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ